สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยไม่ได้มารีวิวเสื้อบอลแต่อย่างใดนะครับจริงๆก็เคยใส่มาให้ดูแล้วล่ะนะครับเวลาพูดถึงน้องน้องวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท น่าจะเป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเสื้อเฉพาะนะครับเพราะว่าด้านหลังชื่อมีน้องคนหนึ่งอยู่แล้วก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับดูเสื้อเลยละกัน ใช่แล้วนะครับก็คือน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่อยู่ในฐานะคามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงนะครับก็ ต้องบอกว่า เวลาน้องมีกิจกรรมอะไรหรือออกมาไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะนำเรื่องราวของน้องมาสรุปให้ฟังมาพูดถึงเขียนจดหมาย เขียนจดหมายก็คือเขียนบทความในเพจผมนั่นแหละนะครับให้รับชมรับฟังให้อ่านกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องโยเกิร์ตมาไลฟ์อีกครั้งนะครับก็ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัตินะครับก็ต้องนำเรื่องราวในไลฟ์ของน้องมา สรุปให้ฟังกันนะครับซึ่งไลฟ์ล่าสุดของน้องเนี่ยเอ่อ เกิดขึ้นหลังจากที่น้องไป ออกโรดโชว์ที่เชียงรายมาได้ไม่นานนักนะครับซึ่งงานนี้เนี่ย ผมไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าอ่ะมันมีเรื่องของความไม่สะดวกในการเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลยไม่ได้ไปในงานนี้แต่ว่า ก็ดูพวกแฟนแคลมดูพวก ภาพประกอบอะไรต่างๆเนี่ยก็เห็น เห็นชัดเจนเลยว่าน้องโยเกิร์ตเนี่ย โอ้โหแจ้งเกิดได้มากๆในในงานนี้นะครับเรื่องการร้องการเต้นอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงและเข้าขั้นที่ ดีเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับรอยยิ้มพิมพ์ใจความสดใสความร่าเริงอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมถึงในช่วงของ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะไฮทัช ขายของขายน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องบอกว่าดูแค่ดูจากภาพนิ่งเราก็สัมผัสได้แล้วว่าน้องน้องสดใสน้องร่าเริงมากๆแล้วก็ความสดใสของน้องเนี่ยก็ทำให้ น้องสามารถตกคน จากเชียงรายแฟนคลับที่หน้าใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยกับน้องมาก่อนให้มาติดตามน้องได้เยอะแยะเลยนะครับหลักฐานเนี่ย ไปดูในไลฟ์ของน้องนะครับน้องก็พูดออกมาว่าเออมีคนหน้าใหม่เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์ของน้องเนี่ยเยอะมากๆนะครับก็พออนุมานได้ว่าน่าจะมาจากการที่ได้ชมน้องโยเกิร์ตใน รถโชว์ที่เชียงรายที่ผ่านมานั่นแหละนะครับแล้วก็ งานนี้เนี่ยอ่ะ ก็เชื่อมต่อก็คือน้องก็ พูดแหละว่าเออ งานเนี้ยมันไปไกลถึงเชียงรายนะครับ แล้วน้องก็บอกว่าเออมันก็มีงานโน้นงานนี้อีกเยอะแยะมากมาย น้องก็ บอกว่า เอาเท่าที่ไหวนะครับ ซึ่ง น้องหมายถึงว่าเออถ้าแบบงานที่เสียตังอะไรอย่างเงี้ยก็คำนวณค่าใช้จ่ายกันดีๆนะครับ งานไหนไหวก็มางานไหนไหวก็ไม่ต้องมา มางานอื่นที่เป็นงานฟรีหรืองานอะไรก็ได้ที่ ได้เจอกันนะครับ ขออย่างเดียวว่าอย่าทิ้งน้องไปก็แล้วกันนะครับ ซึ่งไอ้ประโยคเอาเท่าที่ไหวเนี่ย ประโยคเนี้ย เป็นประโยคที่ตัวผมนะคนอื่นไม่รู้ตัวผมเนี่ยจดจำได้อย่างดีเลยว่า ประโยคนี้เป็นประโยคที่ ที่จีจี้รุ่นอดีตรุ่น สมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่เป็นรุ่นพี่ในวงของน้องเนี่ย เคยพูดไว้นะครับ ซึ่งจี้ก็พูดไว้ตอนช่วงที่แบบ งาน General Election แต่ละครั้งแหละว่าน้องน้องอ่ะไม่ค่อยได้ ขออะไรแฟนคลับเท่าไหร่น้องเกรงใจน้องก็บอกว่าเออจะโหวตอะไรก็เอาเท่าที่ไหวกันซึ่งพอจี้พูดแบบนี้มาแล้วโยเกิร์ตก็พูดมาซ้ำเติมขึ้นมาอีกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออ โยเกิร์ตเขา เขาเป็นเด็กดีจังอ่ะเขาเขารู้ว่าอะไรมันมันมันเขารู้ว่ามัน หลายสิ่งหลายอย่างมันมีเหตุมีผลมี อะไรของมันน่ะเหมือนเหมือนที่จี้ทำอ่ะนะครับซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือ น้องก็รู้ว่าแฟนคลับอ่ะ มีค่าใช้จ่ายเยอะมันไม่ใช่แค่แบบมาใช้จ่ายกับวงอย่างเดียวมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยนะครับน้องก็เข้าใจในจุดนี้ก็ถือว่า เป็นเด็กที่ดีมากๆนะครับไม่ใช่แค่แบบออกมาพูดมาโหวตกันมานั่นกันอย่างเดียวอ่ะน้องน้อง น้องเรียนรู้ว่าชีวิตคนมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยอ่ะด้วยความที่น้องพูดแบบเดียวกับพี่จี้อ่ะผมก็เลยแบบพิมพ์ข้อความเข้าไป ว่าเออเหมือน โยเกิร์ตเนี่ยพูดเหมือนพี่จี้เลยซึ่งโชคดีมากๆที่โยเกิร์ต อ่านด้วยนะครับคือข้อความของน้องอ่ะไลฟ์ของน้องอ่ะคนดูเยอะแล้วข้อความก็ ขึ้นเร็วตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันว่าน้องจะอ่านหรือเปล่านะครับคือจะให้น้องอ่านทุกข้อความไม่ไหวหรอกขึ้นข้อความมันเร็วมากๆแต่ว่า โชคดีโชคดีมากๆนะครับที่รอบนี้น้องน้องได้อ่านนะครับแล้วก็ พอน้องอ่านเสร็จน้องก็พูดถึงเลยว่าแบบเอ้ยน้องน้องคิดถึงพี่จี้มากๆนะครับเพราะว่า โยเกิร์ตเขาก็เหมือนเป็นน้องรักของพี่จี้คนหนึ่งเลยนะเพราะว่าถ้าใครจำกันได้วันวันสุดท้ายวัน วันคอนเสิร์ตของรุ่น รุ่นสองอ่ะยังไม่สุดท้ายดีหรอกแต่มันก็คือคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของรุ่นสอง Last Season พี่จี้ก็พูดกับโยเกิร์ตช่วงที่ถ่ายรูปด้วยกันด้วยว่าโยเกิร์ตต้องพูดเยอะๆนะครับซึ่งในความหมายเนี่ยเคยพูดไว้แล้วว่าไม่น่าจะแบบว่าให้โยเกิร์ตพูด พูด <laughs> เป็นต่อยหอยอะไรอย่างนั้นนะนะไม่ใช่นะครับแต่แบบให้แสดงความรู้สึกที่แบบ เก็บเอาไว้ในใจออกมาเยอะๆจะได้ไม่ต้องเครียดอะไรประมาณนี้ผมว่าความหมายของจีจี้เป็นอย่างนั้นนะครับซึ่ง โยเกิร์ตเขาก็เป็นคนที่เขาก็เลยแบบรักแล้วก็เอ็นเอ็นดูไม่ได้โยเกิร์ตดีกว่า <laughs> โยเกิร์ตเขาก็รักแล้วก็เคารพพี่จี้มากๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แบบ อ่าพอเคารพแค่อยู่ในวงนะพอจี้ออกจากวงไปเนี่ยเห็นกันเลยว่าแบบเอ้ยโยเกิร์ตก็พูดอะว่ายังติดตามพี่จี้อยู่อยากดูละคร พี่จี้อยู่นะครับซึ่งโอ้โห ผมฟังแล้วผมรู้สึก ประทับใจในตัวน้องโยเกิร์ตมากๆเขาเขาไม่เคยลืมเลยว่าแบบ เขา เขาได้รับความช่วยเหลือได้รับความเอ็นดูจากใครแล้วเขาก็ ยินดีที่เขาก็ พร้อมที่จะตอบแทนกลับไปอย่างเต็มที่นะครับไม่ใช่แค่พี่จี้คนเดียวรุ่นพี่คนอื่นก็เหมือนกันนะครับน้องก็ พูดถึงอยู่บ่อยๆพูดถึงอยู่เสมอนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เอ็นดูในตัวของน้องโยเกิร์ตมากๆมากๆมากๆจริงๆนะครับน้องน้องเป็นมากกว่าแค่ไอดอลมาร้องมาเต้นนะสำหรับผมนะน้อง น้องมีอะไรที่ผมเอ็นดู มากกว่านั้นเยอะนะครับอ่ะมากันต่อนะครับก็ใน ในไลฟ์เนี้ย หลังๆเนี่ยน้องโยเกิร์ตจะจะโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของการที่แบบมาเปิดกล่องกล่องสุ่มเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ากล่องจุ่มอะไรพวกนี้ใช่ปะผมก็เรียกไม่ถูกนะมันคืออะไรก็ไม่รู้ก็คือ เดี๋ยวนี้ของเล่นนะมันจะแบบซื้อมาเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรแล้วก็จะสุ่มว่าแบบ เอ่อได้ตัวไหนแล้วก็ต้องซื้อมาเรื่อยๆสุ่มให้มันครบเซตก็จะแบบเสร็จสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะฟินๆกันไปสำหรับสายนักสะสมนะครับซึ่ง รอบนี้น้องโยเกิร์ตก็มาเปิดกล่องสุ่มให้ดูกันอีกครั้งนะครับแล้วก็ได้ตัวที่แบบครบเซตเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฟินๆกันไปนะครับ ขาดแค่ตัว secret เท่านั้นเองก็เห็นอารมณ์ในช่วงที่น้องโยเกิร์ตเปิดได้นะก็ เออน้องก็ดีใจมากๆดูแบบมีความสุขมากๆเลย ก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นรอยยิ้มอันสดใสของ น้องโยเกิร์ต อีกครั้งนะ คือผมรู้สึกว่าตอนนี้น้องโยเกิร์ต กลับมาสภาพจิตใจปกติแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่น้อง down fail fail หายหายไปที่หยุดไลฟ์ไปนานๆแล้วก็สัมผัสได้ว่าแบบน้องมีอะไรอยู่ในใจอยู่ซึ่ง ก็เป็นห่วงอยู่เสมอแหละแล้วก็เวลามันก็ผ่านมาเรื่อยๆน้องก็ เริ่มรักษาสภาพจิตใจได้แล้วแล้วก็กลับมาสดใส เหมือนเดิมนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของ กีฬาสีนะครับที่ จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้แหละนะครับก็ น้องก็มาอัปเดตกันว่า ได้อยู่กีฬาไหนอะไรยังไงนะครับคือเขาก็เริ่มมีแบบให้ลงชื่อกันแล้วซึ่ง น้องน้องเหมือนกับว่าไอ้ช่วงที่เขาลงชื่อกันน้องติดเรียนหรืออะไรสักอย่างหรือหลับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละก็ลงไม่ทันแต่ว่า พี่ฟอร์กัปตันทีมก็ก็ลงตำแหน่งตัวปัดให้น้องโยเกิร์ตเรียบร้อยแล้วในกีฬาแชร์บอลซึ่งมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นแหละนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วน้องโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ จริงๆนะครับโดดเด่นเฉิดฉายขึ้นมาเลยโยเกิร์ตนักปัดมือทองนะครับ ก็น่าจะมาประกอบกับนักชูต บาสมือหนึ่งของ ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับพี่ฟอร์จูนอดีตนักกีฬาบาสโรงเรียนเก่ารวมถึง พี่ซัดจังที่เป็นมือตะกร้ามือทองก็ออกตัวมาแล้วว่าหวัง มากๆกับกีฬาแชร์บอลนะครับเพราะฉะนั้น สีขาวนี่มีลุ้นมีลุ้นเหรียญทองเลยนะครับถ้าไม่มีอะไร พลิกล็อกหรือผิดพลาดอะไรกันไปนะครับส่วนกีฬาอื่นๆเนี่ย เห็นน้องโยบอกว่าอยากอยากเล่นบอลนะครับแต่ว่าปีนี้มันไม่มีน้องโยชอบเตะจุดโทษนะครับเออก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องเขาแบบ ชอบอะไรท้าทายท้าทายดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยมัน มันจัดมาสองครั้งแล้วแล้วรู้สึกเขามันไม่ค่อย work เท่าไหร่เขาก็เลยน่าจะถอดออกไปนะครับเอากีฬาอื่นมา ใส่แทนนะครับก็ โอเคนะครับก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปเชียร์น้องอยู่แล้วจองบัตรเรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องไปนะครับวันที่ยี่สิบแปดกีฬาสี นะครับได้เชียร์น้องแน่นอนแล้วก็ น่าจะเจอกันอีกน้องแบบได้คุยกันอีกทีเลยก็น่าจะเป็นงานจับมือ โอ้จับมือนี่อีกนานเลยอาจจะมีโรดโชว์มีอะไรก่อนมั้งก็คงได้เจอน้องนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ